โอเค สวัสดีครับ พวกผมนะครับ JJameSS อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะมาตามคอนเทนต์ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็จะเป็นการเปิดเต๋าทองนะครับ แบบหล่อของรถตำนานคันใหม่นะครับ Victor นั่นเองนะครับ ผมฟาร์มมาร่วมๆสิบวันได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห แบบตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะครับ แปดเก้า วันนะฮะ ผมจะทำอย่างละสิบเม็ดนะครับ เปิดทั้งหมดนะครับ แปดชิ้นส่วนเนาะ แล้วก็จะได้ทั้งหมดแปดสิบเม็ดด้วยกันนะครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะเปิดได้กี่เม็ดด้วยกันนะครับ จะมีเต๋าขาวมาช่วยล่อด้วยนะ เต๋าขาวมาล่อ สี่สิบ เม็ด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปเปิดเลย ฮึบ สเกิร์ตข้างครับ โห เขาได้เจ็ดครับ โอ้ ได้สี่ครับ แพ้ ลางไม่ค่อยดีนะครับ ลองเต่าขาวล่อสิ โอ้ เต่าขาวล่อชนะ อ้าว ชนะอีกแล้ว แต่เต่าขาวล่อไงชนะ คือ คือเต่าขาวล่อชนะ แต่พอเปิดเต่าทอง แพ้ครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โห แต้มสูงทั้งนั้นเลยอะ โอเคครับ ชนะได้มาหนึ่งชิ้น ดีใจสุดๆ ผมพยายามเปิดให้เร็วนะ นี่แพ้อีกแล้วครับ นี่ชนะครับ โอเค แล้วก็ชิ้นนี้บ้าง เฮ้ย ชนะครับ ผมพยายามเปิดเร็วนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า ชนะ <laughs> อันนี้ชนะครับ แพ้ ปุ๊บ แพ้ อุ้ย ชนะอีกแล้ว ผมยังเปิดเร็ว ดูว่าจะได้ครบเซตไหม โอ้ย ชนะเหมือนกัน อุ้ย ชนะอีกแล้ว แต่เป็นเต่าขาวไม่นับนะ เราจะดูกันแค่เต่าทองเนาะ ฮึบปุ๊บ โอ้ แพ้ ฮึบปุ๊บปุ๊บ โอ้ย ชนะ มันทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะ เรามาดูกันว่าได้กี่ชิ้น โอ้ ชนะอีกแล้วครับ โอ้ แพ้ครับ ไปเรื่อยเนาะ ผมจะเปิดสลับสลับกัน ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะ เปิดไปเรื่อย อันนี้เปิดแบบเต๋าขาวบ้าง เต๋าทองบ้างนะ สลับสลับกันไม่มีสูตรนะ ต้องบอกก่อนไม่มีสูตร จะไปทำตามไม่ได้นะ แพ้ครับ <laughs> เสมอ โอเค โอ้ แพ้อีกแล้ว โอ้ ชนะ <laughs> ทุกคนว่าได้ถึง สี่สิบ ชิ้นไหม มาลองดูกันนะครับ ปุ๊บปุ๊บ เสมอครับ ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห แพ้ อะไรวะเนี่ย ชนะครับ คือเต่าขาวมึงชนะเก่งอ่ะ พอเต่าทองปุ๊บมึงแพ้อะ คืออะไรอ่ะ เนี่ย ดูดิ เต่าขาวชนะ เต่าทองอะแพ้ เห็นไหม เห็นไหม เต่าขาวชนะ พอเต่าทองแพ้ ไอ้เหี้ย มึงสี่กูสอง แพ้ได้ไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห แต้มสูงมาก ไหวไหมเนี่ย ประเด็นคือเต่าทองเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย สี่ห้าเอ๊ะชิ้นไหนยังไม่ชนะเลยนะโอ้สองกันแล้ว เจ็ด เอ๊ะมันขาดไปชิ้นหนึ่งหรือเปล่า ทำไมมันได้แค่เจ็ดชิ้น โอ้ฝาโบแพ้อีกแล้ว โอ้ยทำไมดวงไม่ดีเลย เจ็ดอ่าสิบเอ็ด เจ็ดหก หก เดี๋ยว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  มันจะมีชิ้นไหนที่มันไม่ได้ โอ้โหดวง อ่ะมา เฮ้ยแล้วมันขาดชิ้นไหนอะเดี๋ยว แปดสิบเมตรด้วย เดี๋ยว ไอ้นี่สเกิร์ต สปอยหลัง ไฟท้ายฝาโปร่ง ไฟหน้าวิง หลังคาสปอยหลังอ่ะสปอยหน้าสปอยหน้า นี่ไงสปอยหน้า อ่าชนะสักทีโอเค ครบแล้วทั้งแปดชิ้นเรามาดูกันว่าจะได้ครบหรือเปล่านะทั้งโอ้โห ไม่ต้องลุ้นเลย เปิดมาขนาดนี้ แปดชนะ สิบ สิบเอ็ดชนะอีกแล้ว ผมจะเปิดเตาเตาเตาทองนะสลับกันไปเรื่อยนะ เอ้ยโอ้โห สามต่อสอง ยังแพ้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเปิดยากไปไหม โอ้โห จะครบเซตหรือเปล่าเหอะประเด็น อันนี้แพ้ครับ อันนี้แพ้อีกแล้ว โอ้ดิชนะครับเฮ้ยอันนี้ครบแล้วหนึ่งชิ้น ครบแล้วไปทางซ้ายนะครับ อันนี้เสมอ แพ้ โอ้แพ้อีกแล้ว จะได้ครบเซตหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย เอ้าชนะเต่าทองจะหมดแล้วเนี่ยเอ้าแพ้ โอ้โหแต้มสูงเกิน เอ้ยชนะ ผมว่าได้ไปครบเซตแน่นอน เอ้ยนี่ชนะครับ อันนี้ก็ชนะ อันนี้ครบแล้วทางซ้ายครับ เสมอโอ้แพ้อีกแล้ว ชนะครับ โอ้โหแพ้ เดี๋ยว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  ลางเริ่มไม่ดีเต่าทองเริ่มน้อยครับ ชนะ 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 โอ้โห พอเปิดเต่าทองทีไรแพ้ทุกทีเลย โอ้โห ดูดิ ทุกคน อะไรครับเนี่ย เนี่ย พอเปิดเต่าทอง เปิดเต่าทองแล้วแพ้ เปิดเต่าขาวชนะ งง อ่า เริ่มชนะบ้างละ อุ้ย นี่ได้เกินมาละหนึ่งชิ้นนะครับ โอ้ แพ้อีกแล้ว เต่าขาวชนะ ดูดิ เต่าขาวชนะ เต่าทอง แพ้ ไอ้บ้า มึงเล่นตลกเลยกับกูเนี่ย ดูดิ มันห้าสี่จะบ้า โอ้ เจ็ด ชนะบ้างละ สี่ จะหมดอยู่แล้วนะ บางชิ้นก็ได้จะครบ บางชิ้นก็ได้เกิน ขอย้ายเมืองเลยครับ <laughs> เปิด เฮ้ย ชนะครับ สี่สี่สี่สาม โอ้โห ชิ้นไฟหน้าได้หนึ่ง ไฟหน้าอยู่ไหน ไฟหน้าไหน อ่ะ ไฟหน้า เปิด เฮ้ย เสมอ ชนะ นี่ไง มาแล้วสอง โอ้โห ชนะแล้ว คือไม่อยากให้เต่าทองชนะ อยากให้ ไม่สิ อยากให้เต่าทองชนะ โอ้โห สูงเกิน แปด อ้อ ห้า เจ็ด โอ้ย หก จะไม่ได้ครบเซตเลยเนี่ย โอ้ แพ้อีกแล้ว เสมอ ชนะ เอ้ย ชิ้นได้ที่สามครับ ห้า โอ้โห แพ้ ฮึบ โอ้ แพ้อีกแล้ว อ่า แพ้อีกแล้ว ไม่ไหวแล้วมั้ง โอ้โห แพ้ เฮ้ย เปิดยากไปมุ้ย แพ้อีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห สิบ แต่เดี๋ยวครบอันไหนละ อ๋อ อันนี้ได้ชิ้น สปอยหลังได้เกินมานะครับ อ๋อ แพ้ พระเจ้าช่วย รู้สึกจะแพ้เยอะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ได้เกินนะ อ่ะ นี่ได้ อันนี้ได้ครบครับผม สปอยหลัง ชนะ เอ้า ได้เกินอีกแล้ว สปอยหลัง โอเค ครบ โอ้โห แล้วมันมาชนะเอาอันที่แบบได้เกินอ่ะ สรุปว่าไฟหน้านะครับ ขาดอีกสามชิ้นนะครับ อ่า นับ นับรวมก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ แปดบวกเจ็ด สิบห้านะครับ สิบห้า ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามเอ็ด สามสิบสี่ สามห้า สามหก โอ้โห แปดสิบชิ้นนะครับ แปดสิบเม็ด ชนะแค่สามสิบหกนะครับ อันนี้ผมเทสให้ดูแล้วนะ ไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปิดเปิดเปิดรัวๆๆเลยนะ ก็แต่บางชิ้นมันได้เกินมาไง อย่างเนี้ย สปอยเลอร์หลังเนี่ย โอ้โห ได้เกินมาซะเยอะเลย ไอชิ้นไหนที่เราแบบ ไม่ครบมันไม่ได้เกินมา โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เปิดเตาทองแบบหล่อตำนานคันใหม่ครับ ยังได้ไม่ครบเซตเลย ไป เราไปวิ่งกันต่อนะครับ <laughs> โอเค ลุยครับทุกคนสู้ๆ โอเค สวัสดีครับ แล้วก็มาต่อกันที่การ test drive นะครับ รถคันเดิมนะ คันใหม่แล้วก็เป็นตำนานคันใหม่นะครับ ชื่อ Victor นั่นเองนะครับ ก็ รถของรุ่นพี่ผมได้ทำการอัพเลเวลจนเป็นเลเวลสองร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ ควบคุมใส่ของอะไรเต็มๆแล้วนะครับ ตีบวกสิบเอ็ดไปเรียบร้อยนะครับ เอ่อออฟกลางๆนะครับ max ร้อยสามสิบสองนะครับ boost O สิบสองจุดสี่ เอส พี ยี่สิบสองนะครับ ก็ใส่เป็นเครื่องท็อป สามหกสามหกเก้าร้อยนะ คุมเขียวธรรมดานะครับ เกียร์ max ร้อยแปดสิบนะครับ ท่อร้อยแปดห้าแต่ boost O ไม่ตันนะ boost O เป็นสี่ห้าหนึ่งร้อยนะครับ เจาะเอ่อเซตไม่เจาะนะ เซตธรรมดาครับ แล้วก็ล้อบวกสิบหกนะครับ หัวบวกสิบสองแล้วก็ใส่ป้าย ที จี เอส นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันดูนะว่า เอ่อเริ่มจากวิ่งธรรมดาได้สองร้อยห้าสิบห้ากด boost ปุ๊บสามเจ็ดเก้าครับ โอ้แรงมาก ขนาดไม่ไม่เจาะนะ แล้วก็ option ของการตีบวก ไม่ไม่ได้โหดมากนะ max กลางๆนะร้อยสามสิบสอง boost O สิบสอง ก็ถือว่าความแรงนี่โหสุดเลยนะฮะ การขับขี่เป็นไงบ้าง การขับขี่ก็ ผมว่าเบานะ control ง่ายนะ เลี้ยวแบบจึกๆเลยเห็นไหม ดู เอ่อหน้ารถใช่ไหม ใกล้เคียงกับ อี เอส นะ ผมว่าใกล้เคียงกับ อี เอส ที่สุดละ มีความเบานะ control ง่ายนะ อ่ะลองไปกลางวันดูนะปึ๊บ โอ้ย คล่องเลยล่ะ เอาจริง โอ้ย ผมว่าลื่นนะ คันนี้ลื่น ลื่นแบบพอๆกับ อี เอส เลย control ง่าย นะครับ คือแบบว่า ไม่ไม่ยากนะ ค่อนข้างการเลี้ยว เห็นไหม การเลี้ยว ติดมือนะ เลี้ยวได้ติดมือมากเลย โอเคนะ ผมว่า mobility ในการขับขี่ค่อนข้างดี นะครับ เฉี่ยวรถง่ายนะครับ ประมาณนี้เนาะ คลิป test สั้นๆนะครับ ก็ ยังไงฝากติดตามช่อง JJaMeSS ด้วยนะครับ ก็พบกัน อี พี หน้าครับผม ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ นี่ลากันไปด้วยภาพนี้เลย สวยมากครับ โอเค เจอกันครับผม อี พี หน้า สวัสดีครับ